กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะไปดูเรื่องของเพชฌฆาตนะคะภัยเงียบนะคะเรื่องของโรคไตที่ในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์วันไตโลกลดเค็มครึ่งหนึ่งนะคะ 14 มีนาคมที่เราต้องให้ความสำคัญกับภัยเงียบชนิดนี้เนื่องจากนะคะ ฆ่าชีวิตนะคนไทยไปหลายคนแล้วนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยถึง7,600,000 คนที่ป่วยเป็นโรคไตนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูทั้งเรื่องของการป้องกันนะคะไม่ให้เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ไปพูดคุยกับนายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชศิรินะคะประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มจากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าเป็นเพชฌฆาตฆ่าชีวิตนี่ถูกต้องไหมคะเพราะว่ายอดเนี่ยเห็นคนที่
เห็นตัวเลขแล้วตกใจเลยนะคะคุณหมอ
ตกใจเลยค่ะ
ครับก็ในประเทศไทยก็มีคนไข้ที่เป็นไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยถึง 40,000 คน
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการฟอกเลือดปลูกถ่ายไตหรือว่าล้างไตทางช่องท้องนะครับซึ่ง
โห ค่ะ
ก็คนไข้ก็ได้รับความทุกข์ทรมานแล้วก็ที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายสูงมาก
ค่ะ
ค่ะ
7.6 ล้านคนเนี่ย คือ
เป็นไตทุกระยะ
เป็นไตขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่เป็นไตระยะที่ 3
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นไตที่เสื่อมทำงานน้อยกว่า 60% นะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดไตระยะที่3หมายถึงว่าไตทำงาน 30-60%
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไตวายระยะสุดท้ายหมายถึงไตทำงานน้อยกว่า 15%
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นไตวายที่ ระยะรุนแรงที่สุดนะครับส่วนไตวายระยะ
ค่ะ
3-4 อันนั้นเป็นไตวายที่อยู่ในระยะปานกลาง
ค่ะ
ถ้าให้การรักษาไม่ถูกต้องไตก็จะเสื่อมลงอีกเข้า
ค่ะ
โอ้โฮ
สู่ไตวายระยะสุดท้าย
นี่ยังไม่นับคนที่ยังไม่รู้ตัวเองมีอาการเป็นโรคไตด้วยคือยังไม่มี
เออ
ใช่
อาการอะไม่รู้ด้วยไม่รู้ตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็ไตวายระยะต้น ก็จะไม่มีอาการ
ค่ะ
แม้กระทั่งบางคนเราตัดไตไปข้างหนึ่ง
อ๋อ
ไตหายไป 50%
ค่ะ
ค่ะ
เรายังไม่รู้ตัวเลย
คือส่วนใหญ่เรามารู้ตัวในระยะ
โอ้โฮ
ไตระยะที่4ครับก็คือ
เท่าไรคะคุณหมอ โอ
ค่ะ
ไตทำงาน้น้อยกว่า 30%
ค่ะ
ค่ะ
คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการเช่นบวมเวลากินของเค็มนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับเห็นว่าขาบวมตอนสายๆ
ค่ะ อ้อ
ตื่นเช้ามาบวมที่ตาที่หน้า
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าบางคนมีปัสสาวะผิดปกติมีฟองมากนะครับหรือว่ามีสีแดง
อ๋อ นี่ต้องคอย
ค่ะ
สีเข้ม
สังเกตใช่ไหมคะ
ก็สังเกตหรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าคันตามตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ผมร่วงบ้าง
อืม
เออ
นะครับสุดท้ายถ้าเป็นระยะที่5แล้วเนี่ยก็จะเริ่มทานอาหารไม่ได้คลื่นไส้อาเจียนน้ำท่วมปอดหายใจหอบเหนื่อยอันนั้นก็เป็น
ค่ะ เออ
อืม
ไตวายระยะสุดท้าย
ค่ะอันนี้คือจะมารู้ในระยะท้ายๆอายุ
อืม
ระยะแรกๆนี้มีอาการบ่งชี้ไหมคะ
มีบ้างแต่ว่าบางคนไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญคือว่าส่วนใหญ่จะไม่มี
โอ้โฮอันนี้น่ากลัว
ครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องทราบจากการตรวจสุขภาพนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน
คือ
ค่ะ
โอ้ใครมีอาการเบาหวานมันก็จะเป็นแพ็กเกจกันตามมาเลยโรคไต
นะ ใช่ ถ้าเบาหวาน ความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ค่ะ
คนไข้ที่มีญาติพี่น้องเป็นโรคไต
ค่ะ
ค่ะ
คนไข้ที่มีโรคหัวใจ
ค่ะ
และคนที่วัยเกษียณ พวกนี้คนไข้กลุ่ม
ค่ะ
5 กลุ่มนี้เป็นโรคที่โอกาสจะเกิดโรคไตสูงกว่าคนทั่วๆไป
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสุขภาพ เช่น วัดความดัน ตรวจเลือด ดูระดับของเสีย ดูการทำงานของไต แล้วก็ตรวจปัสสาวะว่ามีปัสสาวะผิดปกติหรือไม่
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
จะบอกได้ว่าเป็นโรคไตระยะเริ่มต้น
ค่ะแต่ที่น่ากลัวเห็นคุณหมอนะตามที่สัปดาห์วันไตโลกลดเค็มครึ่งหนึ่งนะที่ 14 มีนาคมสัปดาห์หน้าจะเริ่มเนี่ยคำว่าลดเค็มขึ้นครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือหมายความว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะมาเพิ่มทีนี้ไม่จำกัดอายุละไม่จำกัดว่าเป็นเพศไหนด้วยก็คือคนที่บริโภคเค็มมาก
ครับ คือคนที่ถึงแม้คนปกติถ้าทานบริโภคเค็ม ติดต่อกันเป็น 5 ปี 10 ปี 20 ปี ไตก็จะทำงานหนัก เพราะว่าเกลือที่กินเข้าไปเนี่ยไตต้องขับเกลือออก
ๆอืม
ค่ะ
พอไตทำงานหนักก็เหมือนกับ
ค่ะ
เครื่องยนต์นะฮะ รถเราถ้าเครื่องยนต์ถ้าเราวิ่งไมล์สูงๆ เครื่องยนต์ก็จะเสื่อมเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
ไตก็เหมือนกัน เพราะเกิดถ้าคุณทานเกลือมาก เค็มมาก ความดันโลหิตสูงขึ้น ไตทำงานหนัก ไตก็จะเสื่อมเร็ว แล้วก็โอกาสเกิดเป็นโรคไตใน 10 ปี 20 ปีจะสูงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พูดถึงคนที่ยังไม่เป็น
อืม
ส่วนคนที่เป็นแล้วนะครับ โดยเฉพาะ คนที่มีความเสี่ยง คนที่มีเบาหวานความดันโรคหัวใจต่างๆพวกนี้ควรจะทานเค็มลดลง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทานเค็มแล้วทำให้หัวใจทำงานหนัก ไตทำงานหนัก ความดันโลหิตสูงขึ้น โอกาสเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตจะสูงขึ้น
ค่ะ โอ้ถ้าไม่ทานเลยก็จะดีนะคะนี่บอกลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับเป็นเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
ปัจจุบันถ้าดูจากสถิติการสำรวจของกรมอนามัยนะครับ ปี 2552 เนี่ย คนไทยทานอาหารรสชาติหรือว่ามีเกลือเนี่ยประมาณสัก 10.8 กรัมต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งความต้องการของประชาชนทั่วๆไปก็คือจะประมาณ 5 กรัมต่อวัน
ค่ะโอ้โฮมากกว่าเท่าหนึ่งเลย
เพราะนั้นก็เกิน เท่าตัว อันนี้ก็เป็นที่มาถึงเราถึงบอกประชาชนว่าให้ทานลดเค็มลงสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ถึงเป็นความเค็มที่พอเหมาะ แล้วก็พอเหมาะกับความต้องการของร่างกาย
อืม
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 คือทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนไม่ได้ปรุงอาหารเองถ้าประกอบอาหารเองเนี่ยเราจะไม่ใส่ผงชูรสแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย คือซื้ออาหารถุงบ้างก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงจะไม่ใส่แต่ว่าน้ำซุปมันมาแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะบางทีควบคุมไม่ได้คุณหมอ
ครับ
เออควบคุมไม่ได้
อย่างนี้ทำไงอะคะ
ครับ ก็คือปกติน้ำซุปเนี่ยนอกจากมีผงชูรสก็จะมีซุปก้อนอีก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซุปก้อนนี่ก็คือผงชูรสที่เป็นก้อนนั่นเอง แต่ก็เปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
เออ
นะครับเพราะผงชูรสเนี่ยจะเป็นโซเดียมโมโนกลูตาเมตก็เป็นโซเดียมตัวหนึ่งเกลือโซเดียมเป็นเกลือที่มีผลเสียต่อไตต่อหัวใจต่อความดัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทานซุปก้อนทำอะไรที่อยู่ในน้ำซุป ก็จะทำให้ไตทำงานหนัก อันที่สองคือนอกจากมีผงชูรสแล้วมันจะมีซีอิ๊ว
ค่ะ
มีซอสปรุงรส มีน้ำปลาบางทีใส่เกลืออีก เพราะฉะนั้น มันจะมีเกลือโซเดียมอยู่ปริมาณมาก ถ้าเป็นไปได้ก็คือทานน้ำซุปแต่น้อย
ค่ะ
นะครับ หรือว่าทานแต่เส้นแล้วก็น้ำซุปเนี่ยก็แทบจะไม่ทานเลยก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะช่วย แต่ถ้าคนไข้บางคนเขาถ้าทานแห้งได้ก็ทานแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
นาทีหิวเนี่ยไม่ทันได้คิดอะไรละค่ะคุณหมอคะเอาท้องอิ่มไว้ก่อนทีนี้ก็คือ เรื่องของ ความเค็มเนี่ยมาทั้งน้ำปลาเกลือด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะมากับอาหารสำเร็จรูปมากับสิ่งที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองในเรื่องของอาหารด้วยนะคะ
ใช่ครับบางทีมันจะมาในรูปแบบอื่นๆเช่นเครื่องปรุงกะปิ น้ำพริก
อ๋อ ค่ะ
เพราะพวกอาหารประเภทนี้มีเกลือเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับบางทีเราไม่ทราบเรานึกว่าจะกินแต่เกลืออย่างเดียวแต่พวกนี้มาเสร็จเรียบร้อยอยู่ในผงนั้นแล้วนะครับหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า อาหารที่เป็นพวกหมักดองพวกนี้ต้องใช้เกลือในการถนอมอาหารใช่
อ๋อ ค่ะ
อืม
ไหมครับคนสมัยก่อนนี่เราไม่ทราบเราก็ไม่มีตู้เย็นแล้วก็ ปลากับเกลือก็กลายเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปลาเค็มไป
โอ้สาวๆชอบกินเลยผลไม้ดองนะ
เออ
อาใช่ๆพวกนั้นก็จะทำให้ได้เกลือโดยที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเรา
คะ
ค่ะ
ก็หลีกเลี่ยงโดยเฉพาะอาหารพวกที่มีรสชาติดีนะครับเช่นหมูยอ ไส้กรอกเบคอน
ค่ะ
หมูแฮมอาหารประเภทแบบนี้เป็นอาหารที่แปรรูปแล้วคือเอาเนื้อหมูก็ต้องใส่เกลือ
อันนี้มีด้วยเหรอคะเนี่ย อ๋อ
ค่ะ
เพราะใส่เกลือทำให้อาหารอยู่ได้นานอันที่สองรสชาติจะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดความเคยชินเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เราติดกับความรสชาติของอาหารที่มีรสชาติเค็ม
เออ
นะครับอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของทั้งคนตะวันตกและคนไทยด้วยคนไทยก็ทานเค็มทานน้ำปลามาตลอด
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันต้องขอเตือนว่าทานมากเกินไป
อืมคือหลายๆคนพอฟังแล้วโอ้โฮหลายอย่างมากเลยที่มันมีส่วนผสมของเกลือ
อืม ชอบทั้งนั้นเลย <chuckles>
จะทำยังไงจะต่อไปจะทานอะไรได้ จริงๆทานได้แต่ว่าให้ลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับคราวนี้ถ้าลดลงทันทีเนี่ยบางทีลิ้นหรือต่อมรับรสของเราเนี่ยยังไม่คุ้นเคย
ค่ะ
มันรู้สึกว่าถ้าเราลดครึ่งทันทีเนี่ยรู้สึกว่าอาหารวันนี้มันจืด
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยชินมันเรากินมาตลอดอันนี้เทคนิคก็คือว่าเราลดทีละน้อยนะครับเช่น
ค่ะ
ค่ะ
3เดือนนี้ลดสัก5%ดูได้ไหมนะครับอีก3เดือนลดอีก10%นะครับกว่าจะถึง50%เนี่ยอาจจะใช้เวลาปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ทำให้ลิ้นเราเนี่ยค่อยๆปรับความไวต่อรสชาติเค็มนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะ ในเด็กในผู้ใหญ่เนี่ยแม่ไม่ควรจะสอนลูกให้ทานเค็มเพราะว่าพอลูกทานเค็มแล้วมันจะติดไปถึงผู้ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆเลย
นะครับ ใช่รวมทั้งขนมขบเคี้ยวด้วยนะครับ
เนี่ยกำลังจะถามเลยบางทีไปโรงเรียนนะหน้าโรงเรียนก็จะมีขนมอะไรที่เด็กๆก็ชอบกินมาม่าถุงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พวกขนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผงชูรสที่เยอะกว่าปกติ
ใช่แล้วพวกนี้จะเค็มด้วยใช่ไหมครับมันก็หวานๆเค็มๆแล้วก็พอหวานๆเค็มๆก็ทานน้ำอัดลมอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งไปกันใหญ่คือทั้งเค็มด้วยทั้งหวานด้วยน้ำหนักตัวเยอะด้วยอ้วนด้วยความดันโลหิตสูงด้วยปัจจุบันเนี่ยความดันโลหิตสูงพบในคนอายุน้อยลงนะฮะ
ค่ะ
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 ปกติต้อง30 40 50เป็นความดันโลหิตสูงปัจจุบันนี้เนี่ย30 20เป็นความดันโลหิตสูงแล้วแล้วก็อ้วนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปี
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะพอเวลาทานเค็มเข้าไปมากๆนะทานพวกความเค็มก็คือเป็นโซเดียมใช่ไหมคะเข้าไปเนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงมันจะเข้าไปส่วนไหนยังไงอะคะระบบตรงนี้
ใช่ ครับ
เวลาการทำงานของไต
อาเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ
ครับก็คือเวลาที่มีเกลือเข้าไปในโซเดียมเนี่ยมันก็จะอมน้ำเขาเรียกอมน้ำมันก็จะดึงน้ำเข้ามาในตัวทำให้ปริมาณน้ำสารน้ำทั้งในเลือดแล้วก็ในเซลล์ในตัวเนี่ยเยอะเยอะขึ้นเพราะมันดึงน้ำเข้ามาก็ทำให้ความดันโลหิตขึ้นเพราะปริมาณเลือดขึ้นหัวใจบีบตัวมากขึ้นพอความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ไตต้องทำงานหนักเพราะต้องขับเกลือส่วนเกินออกไป
ค่ะ
ค่ะ
ในการขับส่วนเกินเพราะทำงานหนักอยู่นานๆมันก็จะมีปัญหาหรือว่าเสื่อม
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคนได้ระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรมากนักเพราะว่าไตยังพอทำงานได้แต่ถ้าคุณทานเค็มทุกวันทุกวันทุกวัน10 ปี20 ปีมีปัญหาแน่
ค่ะอันนั้นถึงมีปัญหาเรื่องของไตเสื่อมใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง
คือแล้วทุกวันนี้เนี่ยคนไทยเราพอป่วยแล้วเนี่ยระยะสุดท้ายที่จะต้องรอเปลี่ยนไต
เปลี่ยนไต
คือโอกาสน้อยมากใช่ไหมคะคือต้องอาศัยการฟอกไต
ก็ตอน ต้องในขณะที่รอไตเพราะว่าไตบริจาคปริมาณไม่มาก
อืมไม่
ค่ะ
เพราะสมมติว่าไม่พอเพราะว่าแต่ละปีเรามีคนบริจาคเนี่ยประมาณ200คนหรือว่าได้
พอค่ะ
ค่ะ
ไตประมาณแค่400ไต
ค่ะ
อืม
คนเรามีสองข้าง
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้หมายถึงว่าคนอุบัติเหตุเสียชีวิตบนท้องถนนอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุนะครับมีเลือดคั่งในสมอง
อืม ค่ะ
สมองตายไปแล้วจะเสียชีวิตภายในอีก2วันถ้าไม่ทำอะไรเพราะมันทำไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ไตหัวใจปอดตับยังใช้ได้งานใช้ได้ดีอยู่ คราวนี้ขึ้นอยู่กับญาติแหละเพราะว่าคนนั้นก็โคม่าไปแล้วถ้าญาติยินยอมให้บริจาคอวัยวะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อกับบอกกับหมอหรือว่าติดต่อกับศูนย์รับบริจาคอวัยวะที่สภากาชาดไทย
อืม
ว่ายินยอมบริจาคอวัยวะเพื่อจะไปต่อชีวิตให้คนอื่น
ค่ะ
ก็แพทย์ถึงจะสามารถ ผ่าตัดเอาไตเอาหัวใจเอาตับ เอาปอดหรือต่างๆเหล่านี้ไปใส่ให้คนที่อวัยวะล้มเหลวแล้วรอการปลูกถ่ายอยู่
ค่ะ
ก็เป็นการต่อชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งคนที่บริจาคจะช่วยชีวิตได้ถึง6-7คน
อืมแล้วตอนนี้มีคน
อ๋อ
ขอรับบริจาคเนี่ยขอรับไตเนี่ยอีกเท่าไรคะคุณหมอ
รอ ในปัจจุบันมีรอเข้าคิวประมาณ 4,000 คน
โอ้โฮแต่ว่ามี
โอ้ปีละ400เท่านั้นเองใช่ไหมคะ
4,000 ได้ผ่าตัดปีละ 400ครับ
ต่างกันมากค่ะ ค่ะก็คือไม่พอแน่นอนเลย
เออ
ไม่พอ
ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นคือที่นอกจากการรักษาที่ยังยุ่งยากแล้วก็ไม่เพียงพอนะสำหรับไตที่จะมาทดแทนกันการปลูกถ่ายไตเนี่ยเขาบอกว่าโรคนี้นะนอกจากทุกข์ทางกายแล้วทุกข์ทางกระเป๋าด้วยจนเลยนะคะใครที่เป็นแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการฟอกเลือดโดยเครื่องไตเทียมเนี่ยปีละอย่างต่ำ200,000 บาท
ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮ
แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการรักษาจากสิทธิ์บัตรทอง
ค่ะ
ค่ะ
สิทธิประกันสังคมแล้วก็สิทธิ
ประกันสังคม
ค่ะ
ข้าราชการ
ค่ะ
ทั้ง 3สิทธิ์นี้สามารถทำการรักษาโดยเครื่องไตเทียมได้รวมทั้งล้างไตทางช่องท้องและปลูกถ่ายไตโดย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืมอันนี้หลายๆคนยังไม่ทราบนะคะว่าถ้าเป็นโรคไตแล้วสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ได้
อืมก็ ค่ะ
ครับครับอันนี้ก็เพิ่
ค่ะเพิ่งจะได้ยินมาค่ะ
งมาช่วง2-3ปีนี้เองนะครับที่ว่าบัตรทองเริ่มให้จริงๆเริ่มมาสักหลายปีแล้วแต่ว่าเราเพิ่มมีจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามาใช้สิทธิ์เยอะขึ้นใน2-3 ปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยยังไงการป้องกันเนี่ยก็ดีกว่าการรักษา
อืม
นะคะทำให้ในสัปดาห์หน้านะคะ14
ถูกต้องครับ
มีนาคมเนี่ยเป็นสัปดาห์วันไตโลกแล้วก็ลดเค็มครึ่งหนึ่งนะคะที่ โรงพยาบาลนะรณรงค์พร้อมกันทั่วประเทศด้วยนะคะ
ทั่วประเทศ ใช่ครับ
ค่ะแล้วคุณหมอก็เป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องนี้เลยนะเป็นตัวแกนหลักสำคัญ
ก็จะมี ครับ ครับอันนี้ก็เป็นโครงการของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยร่วม
ค่ะ
ค่ะ
กับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับในการที่จัดการรณรงค์เป็นสัปดาห์ วันไตโลกลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับในโรงพยาบาลใกล้บ้านของประชาชนนะครับในทุกจังหวัด นะครับสามารถไปรับความรู้ได้อาจจะมีเสวนาทางการแพทย์พบแพทย์เฉพาะทาง
อืม ค่ะ
ค่ะ
หรืออาจจะมีการตรวจสุขภาพคัดกรองโรคไตส่วนใหญ่จะไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะมี
อัน
นิทรรศการต่างๆให้ด้วย
ค่ะอันนี้เราเริ่มรณรงค์มากี่ปีแล้วคะหรือว่าปีนี้เป็นปีแรก
ครับเราลดโครงการเครือข่ายลดบริโภคเค็มเนี่ยเราเริ่มมาประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็พอดีปีนี้ตรงกับวันไตโลก
ค่ะ
นะครับก็ถือโอกาสอันนี้เป็นการ ประชาสัมพันธ์แล้วก็รณรงค์ด้วยนะครับมีงานใหญ่ที่
ค่ะ
วันที่ 17 มีนาเราจัดที่ส่วนกลางก็คือที่
ค่ะ
Central World นะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ตรงราชประสงค์
จะมีงานมีข้อมูลอะไรถ้าเกิด
ค่ะ
คนที่ไปร่วมงานก็จะรับทราบเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับที่ Central World ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับช่วงเช้าก็จะมีการตรวจสุขภาพไตฟรี
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งทุกประชาชนทุกคนที่มานะครับเราจะเช็คเลือดเช็คปัสสาวะตรวจความดันต่างๆพบแพทย์เฉพาะทางมีรายการให้ความรู้กับ
ค่ะ
ประชาชนบนเวทีโดยแพทย์
ค่ะ
อืม
เฉพาะทางโรคไตนะครับมีการพบ ผู้ป่วยโรคไตแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็มีศิลปินบันเทิงนะครับมาสลับเพื่อให้ลด ความเข้มข้นของวิชาการลง
ต้องลดความเครียดด้วย
ลดความเครียดด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็จะมีการสาธิตการปรุงอาหารรสชาติอ่อนเค็มนะครับโดย
อืม
ท่านดร.ยิ่งศักดิ์
อ๋ออาจารย์ยิ่ง
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นกูรูทางอาหารนี่นะ
ศักดิ์ไปเองเลย รับรองว่าต้องอร่อยแน่ๆ
เออ
อร่อยแล้วก็
นะคะดูแล้ว
ค่ะ
อ่อนเค็ม
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพดี
ไม่มีเกินค่าแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วเรามีการวางเป้าหมายไหมคะคุณหมอว่าในแต่ละปีที่เรารณรงค์เนี่ยจะต้องลดจำนวนผู้ป่วยให้ได้เท่าไร
ครับ ก็โดยทั่วไปก็ส่วนใหญ่แนวโน้มตอนผู้ป่วยโรคไตปัจจุบันมันแนวโน้มสูงขึ้นทุกปีทุกปี
ค่ะ กราฟมันจะขึ้นอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปีละเพิ่มประมาณ 20% คนไข้ที่ได้รับการฟอกเลือดรายใหม่ๆเนี่ยปีละประมาณ
เออ
5,000 คน
ค่ะ
นะครับเราก็ กว่าจะได้ผลเนี่ยผมคิดว่า3ปี5ปีนะครับผมคิดว่าให้3กราฟมันไม่ขึ้นถ้ามันแค่
ค่ะ
คงที่ไว้
ค่ะ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นแนวราบก็ถือว่าสำเร็จ
ถ้าไม่ขึ้นมาก็ถือว่าสำเร็จประมาณหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าทุกวันทุกปีนี้มันขึ้นตลอด
ใช่ ใช่
จำเป็นก็เลยที่ต้องมาแก้ต้นเหตุ
ครับเรื่องของการบริโภคอาหารการที่มีน้ำหนักเกินนะครับ
นะคะบางที สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
ทานของอาหารที่อาจจะมีปัญหาทานยาที่ไม่จำเป็นและมีพิษต่อไตนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันออกกำลังกายดื่มน้ำมากๆเพราะดื่มน้ำน้อยจะเกิดทางเดินปัสสาวะอักเสบได้บ่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
เป็นโรคนิ่วก็บ่อย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ถามคุณหมอไปนะเพราะว่าโรคเนี่ยบางทีมันเกี่ยวมากันเป็นแพ็กเกจเบาหวานความดันนะคะโรคนิ่วในไตหรือบางที
อืม
มีลักษณะของคนที่ไปกินยาแก้ปวดนานๆนะก็ป่วยเป็น
ถูกครับ
พบในผู้ป่วยโรค SLE หรือว่าที่เรารู้จักกันในโรคพุ่มพวงด้วยก็มีความเกี่ยวข้องกันหมดเลย
ใช่ครับ ครับอันนั้นก็เป็นสาเหตุที่พบได้
ค่ะ
มันก็มีหลายสาเหตุที่เป็นทำให้เกิดโรคไตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทุกระบบเพราะว่ามันจะกระทบกันไปกระทบกันมา
ค่ะแล้วการกินรับประทานยาแก้ปวดมากๆนี่มันทำให้มีผลต่อ การป่วยเป็นโรคไตยังไงคะคุณหมอ
ครับ ครับยาแก้ปวด บางชนิดถ้าพาราเซตามอลเป็นยาที่เรารู้จักกันดีค่อนข้างจะปลอดภัยถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เราทานไม่มากเกินไปนะครับเราไม่ได้ทานติดต่อกันทุกวัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ถ้าทานกันติดต่อกันอาทิตย์หนึ่งแล้วหยุดอย่างนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าการทานกันเป็นปีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ใครอะไรนะคะ
อันที่หนึ่ง อย่างยาที่ทานติดต่อกันเช่นพาราเซตามอลถึงแม้จะปลอดภัยผมว่ากินหนึ่งอาทิตย์โอเค
แต่เป็นปีค่ะ
ถ้ากินทุกวันเป็นปีอย่างนี้ไม่ได้
โอ้มีบางคนติดคุณจิรวรรณก็
อ๋อ ค่ะ
พอทำงานเครียดงานก็กินพาราอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้กินทุกวันไม่ได้อันที่สองคือ
ค่ะ แล้วไปสะสมอยู่ที่ไต
ครับอันที่สองคือยาที่แรงกว่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นยาต้านอักเสบเอ็นอักเสบข้ออักเสบคนแก่ๆมักจะเป็น
ค่ะ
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 แล้วไปซื้อยากินเองสำคัญคือกินซื้อยากินเองแล้วไม่ปรึกษาแพทย์แล้วกินติดต่อกันเป็นเวลานาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนั้นทำให้ไตเสื่อม
ถามเผื่อคนวัยรุ่นเลยเห็นวัยรุ่นไปซื้อยาแก้อักเสบเวลาลดสิวคุณจิรวรรณแล้วทานยาแก้อักเสบ
ค่ะ ทุกวัน
ทุกวันเพื่อไม่ให้มีสิวอะเดี๋ยวนี้วัยรุ่น
อ๋อ